บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์ชุดนี้เป็นบทเรียนการสอนเกี่ยวกับ ลำดับ และอนุกรม ขอให้นักเรียนทำความเข้าใจรูปแบบและองค์ประกอบของเนื้อหา พร้อมดูตัวอย่างให้เข้าใจนะคะ
โอเค เมื่อกี้เราก็จบเรื่องของ ลำดับเลขคณิตไปแล้ว ลำดับเลขคณิตเมื่อกี้มีอะไรนะ ตัวทางขวากับตัวทางซ้ายหรือ ลำดับที่ ตำแหน่งที่มากกว่า ยกตัวอย่างเช่นลำดับที่ห้าหรือ เอ ห้า ของเราลบ เอ สี่ จะได้ค่าคงที่ค่าหนึ่งถูกป่ะ เอ สี่ ลบ เอ สาม ได้ค่าคงที่ซึ่งสองอันต้องเท่ากัน เราเรียกมันว่าอะไรนะ ผลต่างร่วม คราวนี้เรามาดูสิ่งที่เราจะเรียนตอนนี้ก็คือลำดับเลขาคณิต ซึ่งลำดับเลขาคณิตจะต่างจากลำดับเลขคณิตยังไง เมื่อกี้เป็นลบกัน คราวนี้ง่ายๆก็คือเป็นหารกันนั่นเอง ก็คือถ้าเป็น เอ ห้า หาร เอ สี่ จะต้องเท่ากับ เอ สี่ หาร เอ สาม โอเคป่ะ ก็คือตัวที่ห้าหารตัวที่สี่ ตัวที่สี่ หารตัวที่สาม ต้องเท่ากัน เราเรียกผลตรงนั้นผลหารส่วนนั้นว่า สัดส่วนร่วม โอเคป่ะ หรืออัตราส่วนร่วม แทนเมื่อกี้เป็น D ผลต่างร่วมเป็น D คราวนี้แทนเป็น R โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าพจน์นั้นๆหารด้วยพจน์ก่อนหน้านั้นเท่ากับ R นั่นเอง อันนี้คือสูตร ทีนี้เราลองมาดูกัน เมื่อกี้เรามี a n หรือรูปทั่วไปสำหรับ รูปทั่วไปสำหรับอะไร สำหรับลำดับเลขคณิต คืออะไรนะ a n เท่ากับ a หนึ่งบวก n ลบหนึ่งคูณ d ถูกปะ จำนวน n ลบหนึ่งทำไมถึงคูณ d นะ เพราะเกิดจากกระโดดกี่ครั้ง เกิดช่องว่างกี่ครั้งที่ต้องบวก d เพิ่มเข้าไปกี่รอบนั่นเอง โอเคป่ะ คล้ายๆกัน เอายกตัวอย่าง เดี๋ยวพี่จะยกตัวอย่างให้ดูว่า ลำดับเลขาคณิตเช่นอะไร หนึ่ง สอง สี่ แปด สิบหก สาม สอง อ่ะสมมติ ทำไมถึงเป็นลำดับเลขคณิตเรามาดูผลต่างเป็น ทำไมถึงเป็นลำดับเลขาคณิต ผลต่างเป็นหนึ่ง ผลต่างเป็นสอง ผลต่างเป็นสี่ ผลต่างเป็นแปด ผลต่างเป็นสิบหก ผลต่างมันไม่ได้คงที่ เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นลำดับเลขคณิตอยู่แล้ว เกิดอะไรขึ้น คูณสอง เห็นเปล่า คูณสอง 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 และคูณสอง หรือง่ายๆก็คือเราเอาทางขวาหารทางซ้าย สามสิบสอง ส่วนสิบหก จะเท่ากับสิบหก ส่วนแปด จะเท่ากับแปด ส่วนสี่ จะเท่ากับสี่ ส่วนสอง และจะเท่ากับสอง ส่วนหนึ่ง ตรงนี้เราเรียก อัตราส่วนร่วมหรือสัดส่วนร่วม หรือผลหารร่วม แล้วแต่ว่าจะเรียกไงก็ได้ โอเคป่ะ ตัวนี้คือ R โอเคไหมทีนี้พอมันเป็น R ทำไงอ่ะพี่ ถ้าเราจะหาพจน์ทั่วไปหรือรูปทั่วไป อ้าวเรามาดู โอเคงั้นเรามาดูเพราะฉะนั้นสองเนี่ยมาจากอะไรมาจากหนึ่งคูณสองถูกปะ สี่มาจากสองคูณอีกสองหมายความว่าสี่จะเท่ากับหนึ่งคูณสองคูณสองได้ไหม นี่คือ เอ หนึ่ง พอคูณเสร็จปั๊บตรงนี้เป็น เอ สอง คูณทั้งหมดกลายเป็น เอ สาม เห็นป่ะแสดงว่าเราสามารถหา เอ สาม จาก เอ หนึ่ง ได้เช่นกันโดยดูอะไร R คูณกี่รอบทันไม่ทันโอเคป่ะเพราะฉะนั้น เอ สาม จะเกิดจาก R คูณสองรอบอ้าวเรามาดู เอ สี่ ก็จะเกิดจาก R คูณสามรอบ เอ ห้า ก็ต้องเกิดจาก R คูณสี่รอบถ้า A ที่สามสิบแปดจะเกิดจาก เอ หนึ่ง คูณกับ R สามสิบเจ็ด รอบนั่นเองโอเคไหมเพราะฉะนั้นคล้ายๆอันเมื่อกี้เราก็จะมีทริคนิดนึงที่พี่จะบอกไว้ก็คือถ้าคิดจาก เอ แปด ไปถึง เอ สิบห้า สมมุติเราจะใช้ R ทั้งหมดเจ็ดรอบนั่นเองโอเคป่ะรวมกันกลับมาถ้าเป็น เอ ห้า ไปจนถึง เอ สิบแปด สมมุติเป็นสิบสามผลต่างคือการกระโดดสิบสามรอบก็จะเป็น R สิบสาม ครั้งโอเคป่ะเพราะฉะนั้นสูตรทั่วไปที่คนอื่นๆจะเจอจะกลายเป็นอะไร เอ เอ็น จะเท่ากับอะไร เอ หนึ่ง เนื่องจากตรงนี้มันเป็นสัดส่วนร่วมเป็นผลหารร่วมเป็น ผล ของอัตราส่วนร่วมสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราคูณกันจำได้ป่ะเมื่อกี้หนึ่งคูณสอง หนึ่งคูณสองคูณสอง หนึ่งคูณสองคูณสองคูณสองเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นคูณ r จำนวนครั้งที่คูณขึ้นกับอะไรนะ ตัวที่ n ที่เท่าไหร่ตัวที่สิบก็ต้องกระโดดกี่ครั้งเก้าก็เลยลบหนึ่งเพราะฉะนั้นสูตรทั่วไปที่คนอื่นๆจะเจอจะกลายเป็นสูตรนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นและเราจะได้ใช้บ่อยๆโอเคป่ะแต่พี่ขอเพิ่มเติมก็คือถ้าอยากได้ เอ เอ็น จะเท่ากับ A อะไรก็ได้สมมุติเป็นห้า ก็จะเท่ากับ r ยกกำลัง n ลบห้าคือตัวเลขตรงนี้จะสัมพันธ์กันเห็นป่ะคล้ายๆ d เมื่อกี้เลยตรงนี้ก็จะสามารถช่วยให้เราลัดบางส่วนลงไปได้โอเคไหมสมมุติตรงนี้เป็น x ตรงนี้ก็จะเป็น x ตรงนี้เป็นแปดตรงนี้เป็นแปดตรงนี้เป็นสิบหกตรงนี้เป็นสิบหกเป็นต้นโอเคป่ะเพราะฉะนั้นถัดมาเราก็มาดูนี่คือสูตรที่เราจะต้องใช้ในอนาคตต่อไปนี้ ตรงนี้แก้นิดนึงนะเป็นยกกำลังลบหนึ่ง n ลบหนึ่งยกกำลังนะไม่ใช่เป็นส่วนข้างล่างโอเคป่ะพอยกกำลังมาจากอะไรนะกระโดดกี่รอบ r ก็คูณเข้าไปจำนวนเท่านั้นครั้งโอเคนะครับ มาดูโจทย์ข้อแรกเลยกำหนด ลำดับเลขามาให้เป็นสอง สี่ส่วนสาม แปดส่วนเก้า สิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดสิ่งที่เริ่มต้นของเราเราจะต้องหาอะไรนะบอกแล้วว่าพอให้ลำดับมาสิ่งที่ต้องรู้ก็คือสัดส่วนร่วมอัตราส่วนร่วมหรือ r นั่นเองง่ายๆวิธีการหา r ทำไง เอาตัวทางขวาหารตัวทางซ้ายสิบหกส่วนยี่สิบเจ็ดหารด้วย แปดส่วนเก้าเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนก็เป็นเก้าส่วนแปด ตัดได้สามตัดได้สองก็กลายเป็นสองส่วนสาม เพราะฉะนั้นพี่ได้ r เท่ากับสองส่วนสามถูกป่ะอ้าวบางคนอาจจะไม่แน่ใจลองเช็คหรือใช้ตัวนี้หารด้วยตัวนี้ก็ได้ก็สี่ส่วนสามหารสองก็กลายเป็นสี่ส่วนหกนะครับตัดกันก็กลายเป็นสองส่วนสามเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นรู้แล้วตรงนี้ พี่ทดไว้ r ของเรา จึงเท่ากับอะไร สองส่วน สามเมื่อกี้ถูกป่ะ ถัดมาหาพจน์ที่ n พจน์ที่ n ก็ง่ายๆเมื่อกี้อะไร an เท่ากับ a หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ อือหือ แปด อ่ะ n ลบหนึ่ง โอเคไหมเพราะฉะนั้นเราก็แทนลงไปเลย an คือรูปทั่วไปของเรา a หนึ่งคือสองและ r คือสองส่วนสามคูณด้วย สองส่วนสามกำลัง n ลบหนึ่งนั่นเอง โอเคไหมเพราะฉะนั้นนี่คือพจน์ที่ n อ้าวพจน์ที่สิบทำไงเมื่อกี้เราก็คือเอาเลขสิบแทนลงไปใน n เพราะฉะนั้น a ที่สิบจึงเท่ากับสองคูณด้วยอะไร สองยกกำลัง เก้านั่นเองส่วนสามกำลังเก้านะครับ แล้วเราก็ลองไปคิดเลขมาเพราะฉะนั้นสุดท้ายเราจะได้เป็นสองกำลังสิบ ส่วนด้วยสามกำลังเก้าทำไมถึงเป็นสองกำลังสิบพี่ สอง หนึ่งตัวกับสอง เก้าตัวถ้าเราเรียนเรื่องเลขยกกำลังมาแล้ว ฐานเดียวกันเอาเลขชี้กำลังทำไมกันบวกกันก็จะได้สองกำลังสิบอ้าวมาดูข้อนี้บ้าง ลำดับเลขาคณิตเป็นสองเป็นลบหกเป็นสิบแปดพจน์สุดท้ายเป็นสอง หนึ่ง หก สองได้อะไรอันนี้คือ an ลำดับนี้มีกี่พจน์ถามหา n นั่นเองถูกไหมครับ ก่อนอื่นต้องทำไงนะหาค่า r ออกมาให้ได้เพราะฉะนั้น r ของเราเกิดจากอะไรตัวทางขวาหารตัวทางซ้ายที่ติดกัน สิบแปดส่วนลบหกได้ลบสามหรือบางคนอาจจะใช้ ลบหกส่วนสองก็ได้ได้ลบสามเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาแทนสูตรสูตรเดิมมา a n เท่ากับอะไร a หนึ่งคูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ ทันไม่ทันแทนเลย a n ของเราเป็นหนึ่งร้อยหกสิบสอง กับอะไร a หนึ่งคือ ดูเลยตัวแรกของเราคือสอง แล้วไง r เมื่อกี้หารมาแล้วได้ลบสาม ยกกำลัง n ยังไม่รู้นะครับลบหนึ่งไว้ก่อน สองคูณอยู่ย้ายไปเป็นหารเพราะฉะนั้นแปดสิบเอ็ดเท่ากับลบสามยกกำลัง n ลบหนึ่ง สิ่งแรกที่ต้องรู้ติดลบเราได้บวกเลขชี้กำลังตรงนี้ต้องเป็นเลขคู่แน่ๆเลขกำลังเลขคู่ก็เป็นอะไรสามกำลังสองอันนี้ได้เก้าอันนี้เรารู้อยู่แล้วถัดไปสามกำลังสี่ถัดไปสามกำลังหกเราก็ลองไปคิดมาเราจะรู้ว่าสามจะต้องกำลังสี่ถึงจะได้แปดสิบเอ็ดหมายความว่า n ลบหนึ่งของพี่เท่ากับสี่นั่นเอง เพราะฉะนั้น n จึงตอบห้า ก็ตอบว่าพจน์นี้เป็นพจน์ที่ ห้า ถูกป่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น เอ ห้า เพราะฉะนั้นจาก เอ หนึ่ง จนถึง หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตอบ ถูกต้องมี ห้า พจน์นั่นเอง โอเค ผ่านนะครับ ปึ๊บ โอเค ถัดมา เอ หนึ่ง สอง สาม จนถึง เอ เอ็น เป็นลำดับเลขาคณิต เพราะฉะนั้นเรารู้แล้วว่าลำดับนี้จะต้องมีอัตราส่วนรวม โอเคป่ะ โดยที่ผลบวกของสามพจน์สุดท้าย สามพจน์สุดท้าย มีค่าเป็น สิบ เท่าของผลบวกของสามพจน์แรก เขียนสมการก่อนเลย เราตัดตรงนี้ได้ออกมาหนึ่งสมการแน่ๆ ผลบวกสามพจน์สุดท้ายก็เป็น เอ แปด บวก เอ เก้า บวกด้วย เอ สิบ เท่ากับ สิบ เท่าของผลบวกของ เอ หนึ่ง บวก เอ สอง บวก เอ สาม ทันไม่ทัน โอเคนะ และพจน์ที่สามเท่ากับ หนึ่งร้อย แสดงว่าเราสามารถแทนพจน์ที่สามลงไปได้ หนึ่งร้อย โอเคป่ะ จงหาพจน์สุดท้ายหรือจงหา เอ สิบ นั่นเองง่ายๆ โอเคไหม อืมอืมอืม อ๋อ ตรงนี้เราเขาไม่ได้บอกว่าต้องเป็น เอ สิบ นะครับ ตรงนี้แก้นิดนึง มันแค่เป็น สิบ เท่า เพราะฉะนั้นมันเมื่อมันไม่เป็น สิบ ถ้าเราแทน n พจน์ก่อนหน้าก็ต้องเป็นอะไร n ลบหนึ่ง และพจน์ก่อนหน้าก็เป็น n ลบสอง นะครับ โอเคป่ะ เพราะฉะนั้น ถัดมาสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องมี r ถูกไหม โอเคป่ะ เพราะฉะนั้นถ้า เอ สาม มีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อย เอ สอง ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย ส่วน r และ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง ก็ต้องเป็นไง เอ หนึ่ง ก็ต้องเป็น หนึ่งร้อย ส่วน r กำลังสอง อันนี้บวกกัน คูณสิบ เท่ากับอะไร ตรงนี้ ถ้าเราลองคิดเลขดู ก็จะกลายเป็นอะไรเอ่ย ถ้าเราเปรียบเทียบว่าจาก เอ เอ็น ถูกปะ มันก็จะกลายเป็น เอ เอ็น กับ เอ เอ็น หาร r แล้วก็ เอ เอ็น หาร r กำลังสอง เพราะฉะนั้นเราจะดึงตัวร่วมออกมาได้ เอามาดู ตัวร่วมของฝั่งนี้กลายเป็นอะไร เอ เอ็น ถูกปะครับ ส่วนด้วย หนึ่ง ส่วน r กำลังสอง บวกด้วย หนึ่ง ส่วน r อืม บวกด้วย หนึ่ง ส่วน r และบวกด้วย หนึ่ง ถัดมาฝั่งนี้อ่ะ ดึงตัวร่วมออกมาได้อะไร ได้เป็นร้อยถูกปะ ทุกตัวมีร้อยเหมือนกันหมด คูณสิบกลายเป็น หนึ่งพัน นั่นเอง แล้วก็อะไร ในวงเล็บก็จะเป็นหนึ่งส่วน r กำลังสองบวกหนึ่งส่วน r และสุดท้ายบวกหนึ่งเหมือนกันสองฝั่งเหมือนกันตัดกันได้เลยถูกปะเพราะฉะนั้น a n เท่ากับ หนึ่งพัน จบ ถูกไหมเพราะเขาให้หาพจน์สุดท้ายเราได้ a n ออกมาเราก็จบเลยตอบ a n เท่ากับ หนึ่งพัน นะครับสำหรับข้อนี้ ถ้าใครบางคนอาจจะเริ่มจากอันนี้แล้วกลายเป็น a คูณ r a คูณ r กำลังสองก็ได้แต่สุดท้ายต้องมาคูณ r สองครั้งเพราะฉะนั้นการจับให้มันเท่ากับ a n เลยก็ง่ายกว่า ผ่านนะ โอเค มาถ้า a บวกสอง a บวกสิบและ a บวกสามสิบสี่เป็นสามพจน์เรียงกันของลำดับเลขคณิตแล้วจงหาพจน์ที่สิบสอง สามพจน์เรียงกัน ก็คือ ถ้าอันนี้เป็น a หนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น a สอง อันนี้ก็จะเป็น a สาม ถูกปะ สิ่งที่เราได้ก็คืออะไร อะไรต้องเท่ากันสัดส่วนร่วมอัตราส่วนร่วมต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าพี่ a บวกสิบส่วน a บวกสองจะต้องเท่ากับ a บวกสามสิบสี่ส่วน a อะไรบวกสิบอีกเช่นกันเพราะฉะนั้นย้ายข้างตรงนี้จะแก้หายค่า a ได้มีตัวแปรเดียวแต่มันเป็นสมการควอดราติกหรือสมการพหุนามโอเคป่ะก็จะเป็น a บวกสิบทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ a บวกสามสิบสี่ คูณด้วย a บวกสองนะครับ โอเคป่ะตรงนี้ ลองคิดเลขดูเราจะได้เป็น a กำลังสองบวก ยี่สิบ a บวกหนึ่งร้อยตรงนี้น้องๆลองไปคิดเลขเองเนาะ a กำลังสองบวกด้วย สามสิบหก a ตรงนี้พี่ไม่ทนให้ดูบวกด้วย หกสิบแปด หันมาสมการพวกนี้สมการกำลังสองวิธีการคิดต้องจับให้อีกข้างเป็นกำลังศูนย์แต่พอดีว่าตรงนี้ a กำลังสองกับ a กำลังสองตัดกันหายไปนะครับ ย้ายข้างเลยกลายเป็น สิบหก a หกสิบแปดย้ายมาเป็นลบสามสิบสองเพราะฉะนั้นพี่ได้ a ออกมาแล้ว a ของพี่เท่ากับ สิบ เท่ากับสองโอเคป่ะก็เป็นสามสิบสองหารสิบหกนะ a เป็นสองเพราะฉะนั้นพจน์แรกของพี่เลยตอบ สี่ นี่คือสองนี่คืออะไรสิบสองนี่คือสามสิบหกสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราได้ r ทันที สี่คูณสามเป็นสิบสอง สิบสองคูณสามเป็นสามสิบหก พอได้ r เท่ากับสามหาพจน์ที่สิบสอง เรามีอะไรมั่ง a หนึ่งเท่ากับสี่ r เท่ากับ สาม a n หรือ a ที่สิบสองของเราจะเท่ากับ a หนึ่ง พี่แทนค่าไปเลยแล้วกัน a หนึ่งเป็นสี่คูณ r คือสามยกกำลังพจน์ที่สิบสองกระโดดกี่รอบจากพจน์ที่หนึ่งก็สิบเอ็ดรอบนะครับ อันนี้น้องลองไปคิดเลขเนาะเพราะสามกำลังสิบเอ็ดเลขก็เยอะอยู่เหมือนกันลองไปคิดเลขเองดูหรือตอบติดไว้อย่างนี้ก็ได้ถ้าสมมติอาจารย์ให้ตอบที่โรงเรียน ถัดมา เรามาดูกัน ห้า x y z แล้วก็ แปดสิบ ส่วน แปดสิบเอ็ด อืม เป็นลำดับเลขาคณิตจงหาค่าของ x ของ y ของ z เอ๊ะ พี่เราจะรู้ได้ไง อ้าว เรามาดูกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้คือสองตัวที่เรารู้ค่าถูกปะ เมื่อเรารู้สองค่าใดๆ สิ่งที่จะได้ตามมาคืออะไร อ่า สัดส่วนร่วม อัตราส่วนร่วม ถูกปะ วิธีการทำก็คืออะไร เราดูมันกระโดดกี่รอบเนี่ย สอง สาม สี่ มันคือ เอ หนึ่ง กับ เอ ห้า เห็นปะ ก็กระโดดสี่รอบ เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราเอา แปดสิบ หารแปดส่วน แปดสิบเอ็ด เนี่ย หารด้วย เอ หนึ่ง หรือ พี่อาจจะเขียนไปเลยว่ามันคือ ห้า โอเคป่ะ อันนี้อธิบายตามความเข้าใจก่อน ก็จะเท่ากับ r กี่รอบ สี่รอบ ตรงนี้เป็นเรื่องของสัดส่วนเป็นอัตราส่วนมันก็เลยเป็นการคูณก็เลยเป็นยกกำลัง โอเคป่ะ พอหารกันเสร็จตรงนี้จะได้ สิบหก ส่วน แปดสิบเอ็ด เพราะฉะนั้น อะไรก็ไม่รู้กำลังสี่ได้ สิบหก ส่วน แปดสิบเอ็ด r ตัวนั้นจะตอบเป็น สี่ส่วน สองส่วนสาม ซึ่งต้องเป็นทั้งบวกและลบนะครับ จงหาค่า x y z โอเคป่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็เอา r ไปคูณห้า เพราะฉะนั้น x y z ของเรา x จะเท่ากับอะไร ถ้าเอา สอง ไปคูณ เพราะฉะนั้น x ก็จะเป็นได้สองค่านะครับ ถ้าเอาบวกไปคูณก็จะได้เป็น สิบส่วนสาม ถ้าเอาลบไปคูณก็จะได้ลบ สิบส่วนสาม เพราะฉะนั้นพี่ใส่เป็นบวกลบเนาะ สำหรับ y พอบวก สิบส่วนสาม คูณบวก สองส่วนสาม เป็นอะไร อ่า บวก สิบส่วนสาม คูณ ก็จะกลายเป็น เป็นอะไร เร็ว เป็น ยี่สิบส่วน เก้า คำถามคือ ได้ทั้งบวกและลบไหม สำหรับตัวบวกยังไงก็เป็นบวกอยู่แล้วถูกป่ะ สำหรับการคูณ r ที่เป็นลบเข้าไปทำให้ x เป็นลบ แต่จะกลับมาทำให้ y เป็นบวกอยู่ดี เพราะฉะนั้นค่า y จะได้แค่รูปแบบเดียว สุดท้ายค่า z ก็จะมีได้สองรูปแบบก็คือเป็นบวกและเป็นลบ ทำไม y ถึงได้เป็นบวกอย่างเดียวนะ เพราะ r สองรอบ การติดลบสองครั้ง ยังไงก็ทำให้ได้เป็นบวก ทันป่ะ จาก ยี่สิบ คูณอีกสองส่วนสาม ยี่สิบส่วนเก้าคูณอีกสองส่วนสาม ก็กลายเป็น สี่สิบ ส่วน ยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้ก็คือคำตอบของเรา ถามว่าตรงนี้จากความเข้าใจใช้สูตรได้หรือเปล่า เรามาลองดูการใช้สูตรกัน เอ ห้า ก็จะต้องเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ r ยกกำลัง n ลบหนึ่ง ซึ่งตรงนี้ก็คือ ห้า ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น เอ ห้า เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณด้วย r กำลังสี่นั่นเอง เห็นป่ะ โผล่ r กำลังสี่มาแล้ว เอ ห้า คืออะไร แปดสิบ ส่วน แปดสิบเอ็ด ส่วน เอ หนึ่ง คือ ห้า สุดท้าย ห้า ก็ย้ายไปเป็นหาร ก็จะได้สมการเดียวกับเมื่อกี้ จากความเข้าใจ เห็นไหม เหมือนกันเลย โอเคป่ะเพราะฉะนั้นพี่ผ่านนะไม่มีอะไรจงหาว่าลำดับเลขาคณิตที่กำหนดให้ มีกี่พจน์ โอเคป่ะข้อแรกเลยเริ่มอันนี้คืออะไร เอ หนึ่ง อันนี้คือ เอ เอ็น ซึ่งเราไม่รู้ว่า n เท่ากับเท่าไหร่ใช้สูตรคล้ายๆเมื่อกี้ก็ เอ เอ็น เท่ากับ เอ หนึ่ง คูณอะไร r ยกกำลัง n ลบหนึ่งนะครับ ตรงนี้แทนไปหกห้าหกหนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดคูณ r กำลัง n ลบหนึ่ง ทำไงก่อนเลย ย้ายแปดสิบเอ็ดจากหารขึ้นไปเป็นคูณเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นแปดสิบเอ็ดคูณด้วยหกห้า หกหนึ่งนะครับ r เป็นเท่าไหร่เราจะทำไงดีเราก็เอาตัวนี้หารด้วยตัวนี้ ก็เป็นอะไรร้อยหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดหารด้วยหนึ่งส่วนแปดสิบเอ็ดเป็นหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ตัดกันปั๊บจะได้สามนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นอะไรสามยกกำลัง n ลบหนึ่ง ตรงนี้เราก็มาดูแปดสิบเอ็ดคือสามกำลังสี่ น้องๆลองไปคิดดู หกห้าหกหนึ่งเนี่ย มีค่าเท่ากับ แปดสิบเอ็ดกำลังสองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็น สามยกกำลังแปดนั่นเองเพราะมันคือ สามกำลังสี่ทั้งหมดกำลังสอง เพราะฉะนั้นสุดท้ายสามยกกำลัง n ลบหนึ่งจะได้เท่ากับสามกำลังสิบสอง เท่ากับสามกำลัง n ลบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น n n ของเราจึงมีค่าเท่ากับสิบสามนั่นเอง โอเคไหม เนาะ ตามนี้ ลองไปคิดเลขทดมา ถัดมาในการผ่อนชำระเงินต้นอันนี้เป็นเรื่องของการใช้ในชีวิตประจำวันแหละ เป็นเรื่องของเงิน เราได้ใช้ในชีวิตแน่ๆเงินต้นหนี้รายปีปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน ปรากฏว่าชำระลดลงทุกๆปีปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะการชำระลงทุกๆปี ปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ จงหาจำนวนเงินที่ต้องชำระในปีที่สาม ประเด็นคือเราชำระลดลงทุกๆปี สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกปะ ถ้าเราคิดเงินต้นคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ relate ได้ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ถูกไหม ปีถัดไปที่ต้องจ่าย มันก็คือเอาหนึ่งร้อยลบ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือพี่พูดในแง่ก็คือพี่จ่ายแค่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพอเราลด สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆส่วนที่เราต้องจ่ายที่เหลือคืออะไรเราก็สามารถบอกว่ามันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจริงๆมันต้องจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แทนที่เราจะคิด สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมานั่งลบ ทางที่ง่ายกว่าก็คือเอา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณไปเลยหมายความว่าในแต่ละงวดเราจะจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงวดก่อนจ่าย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของงวดก่อนเอ๊ะแสดงว่าเก้าสิบต้องคูณทุกๆครั้งเก้าสิบคืออะไรนั่นเอง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือ R นั่นเองถูกต้องโอเคป่ะเพราะมันคูณเพื่อลดลงทุกครั้งทุกครั้งทุกครั้งจะเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของก่อนหน้าหมายความว่า R ของเราเลย คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือคือเก้าส่วนเก้าสิบส่วนหนึ่งร้อยหรือคือ เก้าส่วนสิบนั่นเอง ทันบ้าเขาอยากได้งวดที่สามก็เป็น เอ สาม จะเท่ากับ เอ หนึ่ง คูณ R กำลังสองอันนี้พี่รัดเลยนะก็เป็น เอ สาม เท่ากับเท่าไหร่ไม่รู้ แต่เท่ากับ เอ หนึ่ง เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพัน แน่ๆทันบ้าชำระในปีแรกและคูณด้วยเก้าส่วนสิบทั้งหมดกำลังสองนั่นเองนะครับอันนี้เป็นร้อยหนึ่งตัดศูนย์ สองตัวเก้ากำลังสองเป็นแปดสิบเอ็ดเพราะฉะนั้น เอ สาม ก็จะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ คูณแปดสิบเอ็ดนั่นเองเราลองไปคิดเลขกันอ้าวแน่นอน คำตอบที่ออกมาจะต้องมีศูนย์หนึ่งตัว อ้าว เร็วมาช่วยกันคิดเลข ปึ๊บปึ๊บ แปดสิบคูณสิบแปด แปดสิบคูณสิบแปดได้ไรเอ้ยแปดสิบเอ็ดคูณสิบแปดเร็ว แปดหนึ่งแปดแปดแปดหกสิบสี่แล้วก็แปดเอ็ด อืมแล้วก็ หนึ่งแปดแปดห้า สิบสี่ก็เป็น หนึ่ง สี่ห้าแปดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจ่ายในงวดที่สามก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน ห้าร้อยแปดสิบ โอเค มาข้อถัดไปดีกว่าจงหาจำนวนสามจำนวนที่เรียงกันเป็นลำดับเลขาคณิตเพราะฉะนั้นถ้าสามจำนวนนั้นพี่เขียนเป็นอะไรดี เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม โดยมีผลบวกและผลคูณเท่ากับเท่านี้และเท่านี้ เอ หนึ่ง เอ สาม เอ สอง เอ สาม ไม่รู้ทั้งคู่วิธีการแทนถ้าเป็น จำนวนเรียงกันที่เขาให้มาคี่ตัว ให้แทนไงนะตัวตรงกลางเป็น x จำได้ป่ะหลักการคล้ายๆ เลขคณิตที่พี่สอนไปเพราะฉะนั้น เอ สอง พี่ให้เป็น x เอ สาม ก็จะได้เป็น x คูณ r และ เอ หนึ่ง จะได้เป็น x ส่วน r เพราะมันต้องลดลงกับเพิ่มขึ้นถูกปะ มาดูต่อยังไงบวกกันได้เป็นอะไร x ส่วน r บวก x บวก x คูณ r เท่ากับเจ็ดสิบแปดนี่คือสมการที่หนึ่ง สมการที่สองที่เราจะได้ขึ้นมาเช่นกันก็จะเป็น x ส่วน r คูณ ใช้เป็นจุดละกันเดี๋ยวจะซ้ำกับ x คูณ x คูณ xr เท่ากับสาม สอง เจ็ด หกหลักการเดียวกันถ้าเรากำหนดตัวตรงกลางเมื่อไหร่มันจะตัดกันหายไปเห็นปะ ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้น x กำลังสามเท่ากับสาม สอง เจ็ด หก วิธีการถอดรากที่สามอ้าวสอนนิดนึงก็เราจะใช้แผนภูมิต้นไม้นะครับก็จะเป็นสาม สอง เจ็ด หกวิธีการทำก็คือ แยกตัวประกอบนั่นเองสาม สอง เจ็ด หกมีอะไรหารได้บ้างอ้าวสามหารได้สองหารได้โอเคบ้าแล้วแต่ว่าใครจะเริ่มจากเลขอะไรเริ่มจากเลขสาม สาม หนึ่งเป็นสาม ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สองมีอะไรหารได้อีกอ่ามีเลขสองอันนี้แน่ๆหารได้ลงตัวโอเคป่ะแล้วก็มีเลขอะไรอีกไหม มีเลขสี่หารได้อ่ะพี่ใช้สี่หารเลยจะได้ไม่เสียเวลาแล้วเดี๋ยวสี่พี่ค่อยแยกเป็นสองกับสอง โอเคป่ะสี่ สอง แล้วก็เหลือเศษสองเป็นเจ็ดแล้วก็สาม มีอะไรอีกสามยังหารได้อยู่เป็นเก้าสิบเอ็ด เก้าสิบเอ็ดมีอะไรหารได้ไหม เก้าสิบเอ็ด อืม ไม่มีอะไรหารได้แล้วมีเจ็ดกับสิบสาม เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะติด สิบสาม อ่ะถ้าพี่ให้เป็นรูทไปเลย x ของพี่ก็จะเป็นรูท รากที่สามของ สาม สอง เจ็ด หกโอเคป่ะเพราะฉะนั้น x ทุกอันเป็นรากที่สามของสาม สอง เจ็ด หกหมด แล้วเราก็ทำไมคิดโดยใช้ r คูณขึ้นไปตลอดเราก็เหลือตัวแปรหนึ่งตัวแปรนะครับ โอเคป่ะแล้วเราก็จะคิดแก้หาค่า x ได้ อือหือ เลขไม่ผิดแสดงว่า เลขในโจทย์น่าจะไม่ลงตัวตรงนี้ก็ฝากไว้ ถึงแค่นี้แล้วกันก็รู้วิธีคิดครับก็สามารถคิดต่อได้ วิธีการคิดก็ประมาณนี้ อ้าวถัดมา อายุของคนสามคนเป็นปัจจุบันเป็นสิบปีสิบแปดปีแล้วก็สามสิบปีจงหาว่าอีกกี่ปีข้างหน้าก็ไม่รู้อายุของคนทั้งสามจะเรียงกันเป็นลำดับเลขาคือตอนนี้มันไม่ได้เป็นลำดับเลขาหนึ่งคูณอะไรได้สิบแปดคูณ หนึ่งจุดแปด แต่สิบแปดคูณ หนึ่งจุดแปด มันไม่ได้สามสิบโอเคป่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออีกกี่ปีข้างหน้าเอ๊ะ สมมุติ x ปีสิบ เพิ่มขึ้น x ขวบ ก็ต้องเป็นสิบบวก x ถัดมาคนที่สิบแปดจะอยู่สิบแปดเท่าเดิมได้ป่ะเมื่อผ่านไป x ปีก็ไม่ได้ก็เป็นสิบแปดบวก x เช่นเดียวกันแล้วสุดท้ายคนที่อายุสามสิบ ก็ต้องสามสิบบวก x ถูกต้องกี่ปีข้างหน้าก็คือบวกไป x ตัวเป็นลำดับเลขาแสดงว่าอะไรตัวทางขวา หารตัวทางซ้าย ต้องเท่ากับ ตัวทางขวาหารตัวทางซ้ายนั่นเอง ทันป่ะ ทันไหม เพราะฉะนั้น เราก็คูณไขว้ มันเข้าไปเป็นสิบแปดบวก x ทั้งหมดกำลังสองเท่ากับสิบบวก x คูณ สามสิบบวก x ก็แก้เป็นสมการกำลังสองอีกสำหรับตรงนี้ จะได้กลายเป็นอะไร อ้าวสิบแปดบวก x กำลังสองได้ สิบแปดคูณสิบแปด แปด แปด หก สิบสี่ใส่สี่ทดหก แปด หนึ่ง แปดทดหกเป็นสิบสี่ แล้วก็สิบแปดเพราะฉะนั้นได้สี่ สอง สาม สามร้อยยี่สิบสี่บวกด้วย สามสิบหก x บวก x กำลังสองนะครับ อีกข้างหนึ่ง สิบคูณสามสิบเป็นสาม ร้อย บวกด้วยสี่สิบ x และบวกด้วย x กำลังสอง x กำลังสองตัด x กำลังสองหายไปคิดเลขเลย สี่ x เท่ากับยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับหกนะครับ แสดงว่าอีกหกปีข้างหน้านั่นเอง โอเคป่ะอ้าวเราลองมาเช็คดูหกปีข้างหน้าจะเป็นลำดับเลขคณิตจริงไหมหกปีข้างหน้าคนนี้ก็อายุสิบหกคนนี้อายุยี่สิบสี่และคนนี้อายุ สามสิบหก อ่าลำดับเลขา ถูกป่ะ ไหนมาดูจากสิบหกเป็นยี่สิบสี่ก็ได้ยี่สิบสี่ส่วนสิบหก ตัดกันกลายเป็นสามส่วนสอง อ้าว คูณ สามสิบหกส่วนยี่สิบสี่เหมือนกันเอาสิบสองหารได้สามส่วนสองเช่นเดียวกันเห็นปะ อัตราส่วนเท่ากันแสดงว่าถูกต้องแล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้ว่า อีกหกปีก็จะเรียงเป็นลำดับเลขาคณิตนะครับโอเคไหมโดยการเช็คหาค่า r นั่นเองโอเค